เขาต้องการปล้นธนาคาร แต่พอถึงประตูก็หยุดเดิน เขาหยิบบุหรี่ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งออกมา หายใจเข้าแรงๆ2ครั้งก่อนตัดสินใจ ไปที่ธนาคารก่อนแล้วสังเกตกล้องวงจรปิด จากนั้นไปที่เคาน์เตอร์เพื่อเช็คอิน เมื่อพนักงานเห็นกระดาษที่เขาให้มา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ฉันมีระเบิดและ คุณต้องการให้ฉันทำอะไร เปิดใช้งานการปลุก ชายคนนั้นเริ่มที่จะปล่อยมือ ลูกค้าและพนักงานส่วนใหญ่ทุกท่าน แต่เนื่องจากความเครียดมากเกินไป พนักงานสาวกดเบอร์โทรศัพท์ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อแจ้งตำรวจ เขากระโดดตรงไปที่เคาน์เตอร์แล้วหยิบโทรศัพท์ การเห็นผู้หญิงแปลกหน้านั้นน่ากลัว ก่อนอื่นเขาขอโทษเจ้าหน้าที่อย่างจริงใจ จากนั้นพูดคุยกับตำรวจทางโทรศัพท์อย่างจริงจัง ฉันไบรอัน บราวน์ ฉันมีระเบิดและ โดยทั่วไปถ้าคุณไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของฉัน ฉันจะฆ่าตัวตายและฆ่าทุกคนที่นี่ การเห็นตัวประกันแปลกๆก็น่ากลัวพอแล้วเขาพูดทันที
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
ถ้าฉันจุดชนวนระเบิดฉันจะปล่อยทุกคนไปโอเคไหม ฉันจำเป็นต้องทำเช่นนั้น บราวน์เป็นทหาร ในอิรักเพื่อต่อสู้ตามแผนโจรกรรมน้ำมัน แต่เมื่อเขาได้รับบาดเจ็บและออกจากกองทัพแล้วเขาก็กลับประเทศของตน เงินบำนาญทุพพลภาพทางทหารที่เขาสมควรได้รับ จ่ายไม่ตรงเวลา ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถหางานที่เหมาะสมได้ เลยต้องกล้าเดินไปถามที่แผนกต้อนรับ แต่พนักงานต้อนรับกลับมีทัศนคติที่หยิ่งผยองอยู่เสมอสำหรับการไม่จ่ายผลประโยชน์ ไม่มีคำอธิบายหรือคำขอโทษ แค่ผลักความรับผิดชอบแล้วบอกให้ไปถามแผนกอื่น บราวน์โกรธมาก เขาเกือบจะเสียชีวิตเพื่อประเทศของเขา ทำไมไม่ได้รับความเคารพแม้แต่น้อยล่ะ ที่ตลกกว่านั้นคือพนักงานยังขอให้เขาลดเสียงลงด้วย บราวน์พยายามระงับความโกรธและบอกว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป ต้องการเงินเพื่อช่วยชีวิต แต่ในทางกลับกันก็ยังคงหลีกเลี่ยงไม่สิ้นสุด เธอยังแสร้งทำเป็นใจดี ให้หมายเลขโทรศัพท์ขององค์กรช่วยเหลือแก่บราวน์ราวกับกำลังพิจารณาบราวน์ไร้บ้าน บราวน์รู้สึกละอายใจ เขาตั้งใจที่จะเรียกร้องความยุติธรรมต่อไป แต่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบังคับลงพื้น หยุด ฉันจะไม่ไป ฉันจะไม่ไปเว้นแต่ ไม่ ฉันต้องการเงินของฉัน เงินของฉัน ถูกไล่ออกอย่างรุนแรง บราวน์ยังไม่มีความตั้งใจที่จะทำอะไรสุดโต่ง แต่เมื่อเขารู้ว่าเขามีเงินเท่าไหร่ ไม่พอซื้อหมาให้ลูกสาวด้วยซ้ำ ความอดทนทั้งหมดในหัวใจของเขาพังทลายเขา
หลีเกี่ยวฮวดยินดีให้บริการ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดีฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ